อก็จะลงเองอะ
ใจเย็นๆโอ้ย
ลงนี่ไงเขามีบันไดนี่ไง อันนี้จะลงเองได้หรือเปล่าล่ะ
จะลงยังไงเนี่ยให้ป้าอุ้มก่อน
จะลงยังไงล่ะปลาอุ้มเปล่า
ต้อง
เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวตก
อ่ะเร็วๆเร็วๆคนเขารออยู่ต้องให้ป้าอุ้ม
อ้าวจะเดินนี้ก็เดินกล้าเปล่าอ่ะ กล้าก็เดิน
แม่ยังไม่กล้าเลยลูก
เดิน เดินเดินไปเดี๋ยวป้าจับมือ ไม่ต้องเออ กล้าเว้ยเฮ้ย
เสียวเออจับจับมันนะ
กล้าเว้ย สามขวบนี่มันร้ายเว้ย
ไม่กล้าเฮ้ย
อ้าว
อ่ะไหนไหนไปไหน
นี่นี่ลำนี้ เดี๋ยวพี่พี่เขา
ให้ป้าอ่ะ
อ่า
อ่ะป้าเอาขึ้นไปก่อนแล้วป้าเอาของ
อ่า เออเออก็
ป้าป้าเอาของไปเออ
ชิ้นนี้คือชีพของน้องนะครับ
อ่ะค่ะ ไปนั่งไปนั่งข้างหน้าลูก
นั่งข้างหน้าไป
ไปนั่งข้างหน้า ไปนั่งข้างหน้าเลยลูก
นั่งเบาะนี้
นั่งเบาะเออเบาะเล็กเลย
เออไปนู่นขึ้นไปข้างบนเราอะ
อืม
มาชน
ขึ้นไป ปึ๊บอืม
เออไปนั่งไปนั่งกับแม่นู่น
อืม อ่ะป้าหนูลงไปจุงจุงให้พี่เขาช่วยจับ อ่ะไป ไป อืม
ฮึบอ่า
ลึกไหม
ไม่
ไม่ลึกโอ้ย อ่ะ อ่ะมานี่ ไปจุดคัดกรองก่อน ไป มา เดี๋ยวค่อยมาเล่น เดี๋ยวพาไปเล่น ไปไปจุดคัดกรองก่อน อ่ะใส่แมสไปจุดคัดกรอง
ไม่ได้นะที
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าลงมาป๊าป๊าหยิบบ้านอยู่ อันนี้รอป๊ารอป๊าป๊า อุ้ยดูทรายสิ ทรายขาวไหมอ่ะ อ่ะอย่าไปอย่าไปทะเลนะรอป๊าก่อน โต๊ะโต๊ะไปจุดคัดกรองก่อนลูก แล้วเดี๋ยวไปเล่นตรงโน้น โต๊ะมาหาแม่ก่อน เดี๋ยวพาไปเล่น กำลังสนใจอยู่ มาเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา ไป ไปจุดคัดกรองก่อน เอาโทรศัพท์แม่ลงมาแล้วใช่ไหมเออ มา ไปไปจุดคัดกรองก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงไปเล่นแม่ไม่ว่าเลย มา <laughs> อ่ะมาจุดคัดกรองก่อน อ่ะให้เขาตืดๆก่อน อ่ะตืดๆตัวเล็กตัวเล็ก
เอาตัวเล็กหายมือแป๊บนึงครับ เอาหายมือนิดนึงเอาถูถูสองที
ถูๆแป๊บ
โอเคครับ
ๆอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะอยากเล่นอะไรเล่นเลยลูกแม่ถ่ายวิดีโอไว้ เข้าลงไปในน้ำ นี่นี่เดินลงสันทราย อ่ะโต้เดินลงสันทรายเดินไปเลย
ไม่ได้ตรงนี้
อ่ะเดินเลยเดินลงสันทราย นี่เดินมาถึงเกาะนี้ได้เห็นไหมเขาเรียกว่าทะเลแหวกลูก เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยน้ำใสจังเลย
ระวังกระเป๋าซัดซัดเปียกกระเป๋าท้ายเปียก
ไม่เป็นไรมันกันน้ำ
ไม่กันฉันไหนแล้วมันซึมได้ ซึมเข้าไปข้างใน
อ่ะ
เร็ว ดู
อ่ะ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 แม่อยู่แค่นี้แม่อยู่แค่นี้
อ้ายเย็นจังเลยว่ะ
น้ำใสจังเลยลูกโอ้โหยน้ำเค็มไหมลูก
ใสแต่เย็น
เค็ม
เค็มดิทะเลมันน้ำเค็มมาเด็ก
<laughs> ฮะตีขาได้ไหม ตีขาได้ไหม
ทะเลมันลอยง่ายกว่านะ นี่แต่มันเย็นจังเลยนะ
เอ๊ะมีแว่นตาเอาแว่นตาให้เขาหน่อยแว่นแว่นกันน้ำอ่ะ
ไม่เอามันมันเค็ม
น้ำมันเค็มใช่ไหม โอ้ยลอยตัวเก่งจังเลย เอ๊ะใต้น้ำมีอะไรมีหินเหรอไหนเอาโต๊ะไปจ้าเอ๋แม่ใต้น้ำหน่อย one two three ready go ฮับก้ม
เป็ดไอ้นี่ไง
เห็นไหม เออแม่ก็เห็นลูก
มันเป็ดไอ้นี่
เหรอ
ลูกก็ไปในน้ำ
อะตีตีขามาหาแม่เร็ว ตีขามาตีขามา
ว่าห้ามขยับ
มาแล้วมา อ่ะตีมาแล้วตีขามาเออเออ อ่ะ one two three ready go ฮับ เออ
เข้มเกิน
เข้มเกิน นี่เมื่อไหร่จะเดินไปถึงเกาะนั้นน่ะ ฮะ นี่ไงที่เกาะหนึ่งเนี่ย อ่ะไปเดินมาสิ ออโต้จะไปดูอะไรลูก ไปดูฝั่งนู้นบ้างไหม ฝั่งนู้นเหมือนกับฝั่งนี้ไหม ไปดูฝั่งนู้นสิลูก
ไปถ่ายกับเรือประมงตรง
ไปแล้วไป
เอาเรือหาปลา อ่าระวังระวังอย่าไปใกล้
อันนั้นอันตรายนะลูกฝั่งเนี้ยเขามีป้ายอันตรายอยู่เห็นป่ะ มันคงเป็นทะเลแบบหักอ่ะ
ไม่ใช่มีเผือก
อ๋อ
เรือมัน
นี่ดูปิงดูปิงมาอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆแม่อยู่ข้างๆแม่ อ่ะเดี๋ยวฮับไม่ต้องกลัวมันอยู่ในน้ำเอาฮับ ดูดูดูมีปิงอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ้าวฮึ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหมข้อดีของการดำน้ำเป็นนี่อ่ะฮับ ลงมาดูนี่เห็นไหมเห็นปิงไหม แต่ปิงนี้มันมัน มัน น่าจะจับได้นะลูก อ่ะมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ่ะ one two three ฮับ เห็นไหม เห็นไหม
มองมองไปตับมันที่
ให้มุกลองไปจับมันสิจับได้ไหม เออ เดี๋ยวเราถาม พี่ถามเรือประมงให้หน่อยเดี๋ยว จับได้ไหม อย่าไปรบกวนเขาเลยเราดูเขาเฉยๆ เนาะอ่ะ one two three อ๋อโอเคไปขึ้นพอ bye bye แล้วเห็นปิงทะเลแล้วใช่ไหม ไปละไปละไปแล้วขึ้นขึ้น อ่ะไปเขาจะขึ้นกันหมดแล้วลูก ไปเดี๋ยวเราจะไปเกาะอื่นอีก อ่ะอ่ะจับลูกหน่อย อ่ะไปเดินกับป้า นี่ขากลับน้ำขึ้นแล้วเห็นไหม ขามาน้ำยังไม่ขึ้นเลยนี่ เห็นไหมโต้ขากลับน้ำขึ้นแล้วเห็นไหม มา ลุยน้ำมา ไป อ่ะ เล่นเพลินไม่ได้นะเนี่ย เล่นเพลินเดินกลับมาเกาะนี้ไม่ได้เลยนะทะเลมันเลิกแหวกแล้วนะลูก <laughs> น้ำมันขึ้น ตะกี้ทะเลยังแหวกอยู่นะลูก โอเคไหม ไปขึ้นเรือ เรือเราลำไหน อ่ะพอใจยังลูก